ออกไปจะเข้ามา
ไปดีๆใช่ไหมพี่
ใช่มาบอกดีๆว่าให้ออกไป ไป
เฮ้ยพี่
เข้ามา
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้นะ
ห้ามออกเลยใช่ไหมพี่
ห้ามออก
เฮ้ยเฮ้ยพี่หมอแทงเลยขนาดนั้นเลยเหรอ เอวมันมีเลือดเลยพี่ เฮ้ยเรียบร้อย แทงเลยพี่ แทงเลยพี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับพี่ เอฟ ซี ครับซึ่งวันนี้เรามากันทั้งหมดเนี่ยสามคนซึ่งวันนี้ผมมามากับหมอผีด้วยซึ่งวันนี้เราจะพาหมอผีเนี่ย มาปราบ อ่าปอบฤาษีนะเฟิร์นนะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เนี่ยนี่นะครับหมอผีของเราซึ่งวันนี้พี่เมาส์ได้เอามีดซับเปลือมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
จากบรรพบุรุษเลยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในใช่ไหมพี่เมาส์บอกว่าพี่เมาส์เนี่ยจะขออาสาปราบมันเองซึ่งมีดเล่มนี้เนี่ยผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมพี่เมาส์
ใช่ครับ
นี่นะพี่ เอฟ ซี ไม่ใช่ของเล่นเลยนะผมแทบไม่อยากจับนะของพวกเนี้ย นี่ก็วันนี้นะเดี๋ยวพี่เมาส์เนี่ยจะ อ่าใช้วิชาที่เราเรียนมาเนี่ยมาช่วยเหลือชาวบ้านนะพี่เมาส์นะ
ใช่ครับ
ก็ฝากเข้าไปเป็นอ่ากำลังใจพี่เมาส์ด้วยเมาส์เดินป่าพาหลอนเอ้ยเมาส์เดินป่าล่าผีใช่ไหม
เอ้ยเดินเดินป่ะ ใช่ครับ
ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไงเราทั้งสามคนเนี่ยจะเดินทางเข้าไปทำพิธีกันนะเราเนี่ยต้องอัญเชิญมันด้วยใช่ไหมพี่เมาส์
ใช่ครับต้องจุดธูปจุดเทียนเรียกนะครับ
เราก็ต้องเข้าไปเตรียมพิธีกันก่อนนะ
ใช่ครับ
โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเตรียมพิธีกันเลยดีกว่าครับพี่ เอฟ ซี ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าพี่เมาส์
ครับ
ไปกันครับไป ไปพี่เมาส์เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเตรียมพิธีครึ่งไส้สิ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ก็ของเต็มไม้เต็มมือนะพร้อมลุยนะพี่ เอฟ ซี เฮ้ยเงาอะไรวะพี่เมาส์
ไม่รู้เหมือนกัน
ตั้งกันพิธีกันตรงนี้เลยใช่ไหม
เราต้องไหนก็ได้
อ๋อแล้วแต่
เดี๋ยวเราเราต้องอัญเชิญมาอยู่แล้ว
ตรงนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวไปปักหลักสี่หลักนะ
ใช่
นี่นะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเตรียมพิธีกันตรงนี้เลยนะ เนี่ย โอเคไหมพี่เมาส์
ได้
โอเค เดี๋ยวก็ปักหลักตรงนี้ โอเคครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวพวกผมขออนุญาตเตรียมพิธีกันก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของเรา
ครับ
นะพี่เมาส์นะ
ใช่
เดี๋ยวหาปักหลักด้วยใช่ไหม
ใช่
ต้องใช้ไม้ด้วยดีงั้นอะ
ใช่เดี๋ยวหาปักหลัก
ผมไม่ได้เอามีดมานะ
พี่พี่มีอันนี้ใช้ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
จะหา
หาไม้แหลมๆเอาเองก็ได้ไปเฟิร์สช่วยเตรียมพิธีหนู
ใช่
จะได้ เล่นกับมันมั้ง วันนี้ก็เอาหมอผีมาเล่นงานมันเลยนะ นี่โอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า ไปพี่เมาส์โอเคครับพี่พี เอฟ ซี ขออนุญาตเตรียมพื้นที่ก่อนครับ วันนี้ก็พี่เมาส์ได้ ปักหลักให้เราแล้วนะ เหมือนพี่เมาท่องวิชาด้วยนะ ต้องท่องวิชาด้วยใช่ไหมพี่เมา
ใช่
เขาไปอยู่ในสายสิญจน์ได้เลยใช่ไหม
ใช่เอามาอยู่เลย แต่ที่ปลอดภัยฝ่า
นั่งเลยพี่เมานั่งข้างพี่ก็ได้ ก็ ตอนนี้เราก็อยู่บนสายสิญจน์กันแล้วนะ ก็อยู่กับน้องเฟิร์นนะ พี เอฟ ซี นี่นะส่วนสายสิญจน์เนี่ยเหมือนพี่เมาจะ ไม่ตัดนะเหมือนจะเอามาวางตรงนี้นะใช่ไหมพี่เมา สายสิญจน์นั้นนี้จะไม่ตัดนะเราจะเอาม้วนใหญ่มาวางนี้ใช่ไหมเห็นพี่เล่าให้ผมฟัง
ใช่
นี่นะ โอเค อันนี้เราต้องเก็บอีกใช่ไหมพี่
ไหน
เก็บไหมสายสิญจน์เนี่ย
ถ้าเราแบบปราบอะไรเสร็จแล้วเราคือเราเผาทิ้งเลย
เผาทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนสะกดหรืออะไร
อืม
ไม่ใช่
ใช่ เราก็มีธูปมีเทียนมานะครับ โอเค
อ๋อต้องเตรียมพร้อมเลยใช่ไหมพี่
ใช่เตรียมพร้อม
ใช้กี่ดอกพี่
แล้วแต่บางคนนะครับแต่แต่ผมว่าจะใช้เจ็ดดอก
อ๋อใช้เจ็ดดอกใช่ไหมพี่
ใช่ ธูปห้านะครับเทียนเจ็ด
ธูปห้าเทียนเจ็ดนะครับ พี พี เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเองนะพี่เมานะ
ใช่
บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อเรานะ ในยามพี่เมาก็พร้อมไปด้วย อ่าพร้อมเลยนะง่ายๆ
อย่างผมนี้พกแบบ พกของ แบบที่
มีของติดตัวตลอดใช่ไหมพี่
ใช่
จะเริ่มแล้วนะ ปักไม่ลงอะพี่ ก็ผมขอให้พี่เมาใช้สมาธินิดนึงนะตอนเนี้ย ต้องใช้สมาธิแล้วนะครับ พี พี เอฟ ซี
เขาม้วนเสร็จแล้ว เขาม้วนเสร็จแล้วออกไปไม่ได้แล้ว
สงสัย ใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่
ท่องวิชาแล้วนะ ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ
คือเราจะปักธูปปักเทียน แล้วแต่เราต้องมีวิชา
วิชาใครวิชามันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค ส่วนอันนี้ก็พี่จะถือไว้ในมือเหรอ
ไหน
เทียนพวกเนี้ย
เทียนพวกเนี้ยเดี๋ยวพี่จะ จุดแล้วก็ตั้งไว้
อืม
เนี่ยจุดแล้วก็ตั้งไว้ ตรงจุดเดียว
อ๋อ
ดีเยอะ
อ๋อ นี่นะแล้วแต่ สูตรใครสูตรมันนะไอ้พวกเนี้ย ไม่แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะมันต้องพูดอย่างนี้
ใช่ครับวิชาใครวิชามันดีฝ่าเป็นเงี้ย
อืมเรียนมาจากครูไหนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
จะเริ่มพิธีแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมไม่พูดแล้วนะงั้นนะ ก็จะมาเริ่มพิธีไปพร้อมกันนะ พี พี เอฟ ซี ต่อไปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะ
เราไม่ได้มาลบหลู่นะครับแต่แบบ
เรามาช่วยเหลือชาวบ้านไง
ใช่ครับแบบ ยังไงอ่ะ เขาทำร้ายพวกเราแบบยังไงอ่ะ ทำร้ายชาวบ้านนะครับแต่ผมไม่ได้แบบ แบบยังไงแบบสะกดไว้นะครับแต่ผมแบบอยากให้ออกไปก็คือ
เหมือนไล่ใช่ไหมเหมือนขับไล่
ใช่ครับ
อืม
ถ้าไงอย่าออกสายสิญจน์นอกสายสิญจน์นะ
โอเคพี่ห้ามออกนอกสายสิญจน์นะเฟิร์ส ตอนนี้ก็เริ่มพิธีแล้วนะ เหมือนอัญเชิญแล้วนะครับ พี พี เอฟ ซี
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
อะไรนะพี่
มาแล้ว
มันมาแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ระวังตัวด้วยนะ
โอเคพี่ มันมาแล้วใช่ไหม
ใช่
เห็นพี่เมาส์บอกมันมาแล้วนะ เปิดไฟฉายได้ใช่ไหมพี่
ได้ ดูรอบๆระวังตัวด้วยนะครับ
เย่นะ ระวังตัวไว้ใช่ไหม
ใช่
ระวังหลังด้วยใช่ไหมพระจันทร์เนี่ยเต็มดวงนะคืนนี้คืนวันพระใหญ่นะ
สีเลือดด้วย
ใช่
มาแล้วนู่นไง
เฮ้ยจริงด้วยเว้ย
ออกไปจะเข้ามา เข้ามาดีนะ
ไม่
อย่ามาทำร้ายกัน
วันนี้มาไล่ดีๆใช่ไหมพี่
ใช่มาบอกดีๆว่าให้ออกไปอย่ามาทำร้ายชาวบ้านเลย
พี่มันมันจะเข้ามานะมีข้าวสารอะไรเปล่า
มี
จะ
จ้า
ผ่านมาเว้ยนะครับ ไปออกไป ไประวังนะมันเจ็บแล้ว ออกไปอย่ามาทำร้ายชาวบ้านเลย ออกไป ไป ออกไปไกลๆมันเจ็บแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เดี๋ยว อยู่ในสายสิญจน์ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์ส
ออกไป มันโดนของนะครับ
เฮ้ย
อย่าออกนอกสายสิญจน์นะ
โอเคพี่
ออกไป อย่าเข้ามา
เฮ้ยพี่
เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันจับสายสิญจน์ปุ๊บมันโดนนะพี่
ใช่พี่อย่าเอามีดด้วย
เมื่อกี้มันจับสายสิญจน์มันดิ้นตรงเนี้ยเหมือนมันจะเข้ามาทำร้ายผมอะ พี่หมอจับมีดแล้วนะ
ออกไป ออกไปเลย ออกไปนะ ไป บอกให้ไปดีๆนะ อย่ามาทำร้ายชาวบ้านเลย มาบอกดีๆใช่
มาเตือนดีๆนะพี่นะ ตอนนี้
ไม่อยากทำร้ายนะครับแต่อย่ามาทำร้ายกัน ผมมาขอดีๆแล้วนะ
มันมีกี่ตัววะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยดินดินโดนเรียบร้อยมันจับสายสิญจน์
จับเลยสิเราโดนข้าวสารพี่เว้ย
ใช่ไหม
ใช่ แต่เจ็บหนักแล้ว ระวังตัว
กูบอกมึงแล้วนะ กูเตือนมึงตั้งแต่วันนั้นแล้ว ให้เอาเด็กมาให้กูวันนั้นมันกินเด็กด้วยนะพี่
ใช่เหรอ
อืม
มันทำร้ายชาวบ้านขนาดนี้เหรอ
ใช่พี่
บอกแล้วให้ออกออกไปออกไป
มันเข้ามาอีกแล้วพี่
เฮ้ยเหมือนงอหูนะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะออกไปสู้มันนะ นั่งกันอยู่ตรงนี้นะ
ห้ามออกเลยใช่ไหมพี่
ห้ามออก
ผมขอข้าวสาร
ก็ขอข้าวสารไปกำหนึ่งนะพี่
ได้ ไปออกไป
เฮ้ยเฮ้ยพี่เมาส์แทงมันเลยเหรอ
ใช่
เมื่อดะ แทงเลยแทงเลยพี่เมาส์ เฮ้ยเฮ้ยพี่เมาส์แทงเลยขนาดนั้นเลยเหรอ พี่เมาส์แทงเลยนะเมื่อกี้
พี่บอกแล้วพี่บอกดีๆแล้วเข้ามาทำร้ายพี่เข้ามาจู่โจมแขนพี่ดูดิ
น่ะ
ขูดแขนพี่แดงหมดเลย
มันดิ้นได้เลยดูพี่
ไป ถ้าเจ็บแล้วก็ไป เตือนแล้วนะ เตือนแล้วไม่ใช่ไม่เตือน
มันโดนแทงใหญ่เมื่อกี้พี่พี่พี่ พี่เมาส์
ฮะ พี่เตือนแล้วไปออกไป
เกตทาง เกมิ แน่เฟิร์นนะ ผมก็คุยกับน้องเฟิร์นนะ
มาไหนไปงั้น
เฮ้ยเขาสารใส่ช่วยพี่เมา เอ้าจ้า พี่เมาจัดการแทงมาเลย
ไปออกไป
อืมอืม
จะแน่
จ้า
มันก็เจ็บแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตรงเอวมันมีเลือดวะพี่ เฮ้ยเรียบร้อย แทงเลยพี่ แทงเลยพี่ เรียบร้อยเข้ามาเลยพี่ มันเจ็บแล้วมันเจ็บหนักเลยใช่ไหม
ใช่ พี่เตือนแล้วนะ
โอ้ยยา
สาหัสนะน่ะสาหัสเลยนะ
บอกแล้วมังในให้ไปทางนั้นเดี๋ยวทำพี่เจ็บเหมือนกันนะ
ไหนเฮ้ยช้ำเลยดูเนี่ย
ใช่
นี่ก็รอยพื้นแดงเลยพี่ เอฟ ซี เนี่ยแถวๆเนี้ยมองในกล้องอะดูไม่รู้
ทำร้ายพี่อะแบบยังไงอะ
มันต้องลากสังขารไปเลยนะน่ะ
บอกแล้วมาเตือนกันดีๆนะครับ ผมบอกแล้วผมเตือนดีๆ มาทำร้ายผมก่อน ผมอยากมาช่วยชาวบ้านนะครับแต่
โหพี่พี เอฟ ซี ดูมันต้องคานออกไปอ่ะ
บางทีผมไม่อยากยุ่งนะครับ แต่บางทีเกินไปนะครับเพราะทำร้ายชาวบ้าน
มัน มันเกินไปใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้ เรืออะไรมั้งพี่มันมันมันเป็นไงมันต้องมันจะไปหรือว่ามันไม่ไปเนี่ย
มันมันบอกว่ามันจะไปนะมันเจ็บแล้วอะ
มันน่าจะไปใช่ไหม
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าจะไปแน่นอนหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจนะครับพี่ๆเพื่อน
ต้องมาดูอีกทีหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม
จะบอกผมบอกแล้วว่าให้ไป อย่ามาทำร้ายชาวบ้านอย่ามารบกวนชาวบ้าน ผมบอกแล้วผมเตือนดีๆนะครับพี่ๆเพื่อน ผมบอกแล้วผมเตือนแล้ว ผมไม่อยากใช้วิชานะครับ ผมก็บอกแล้ว
เราก็อยากเก็บไว้ป้องกันตัวนะแต่วันนี้เราต้องเอาออกมาใช้เพราะว่าต้องช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เข้าใจกันนิดนึงนะพี่นะ
ใช่ครับ
ลองเปิดไฟฉายหาดูมันดีกว่าพี่เผื่อมันจะแว้งกันมากลับมากัดเรา
เหมือนจะ ลองเปิดดูได้ครับ น่าจะไปแล้วแหละ
ผมว่าน่าจะไปไม่ค่อยแน่ อืม
เราก็ไม่แน่นอนว่า
แต่ไม่เจอมันแล้วนะ
ใช่
มันไปแล้วหรือเปล่าตรงนั้นไปเดินออกไปดูยังไม่ได้ใช่ไหมพี่ต้องรอดู
ยังไม่ได้ยังยังยังไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่
อันนี้เรากลับได้ตอนกี่โมงพี่ ต้องมีกำหนดไหม
ก็อีกสักพักนึงบอกไม่ถูก
ตามนี้นะพี่พี่ เอฟ ซี เราก็ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของเรา นะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเราผมเห็นพี่เมาส์เนี่ยจ้วงตรงท้องมันเนี่ยไปได้หนับนะ
แรกพี่จ้วงปุ๊บแล้วเหมือนไม่เป็นไรนะครับเหมือน ยังไงอะ แบบเหมือนมีวิชารักษาตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนแทงไม่เข้าใช่ไหม
พอ ใช่อะพอพอรอบสองรอบสองผมก็แทงอีก ก็เหมือนเข้าแค่นิดเดียวพอรอบสามผมแทงผมแบบผมใช้วิชาแบบลงกับมีดเล่มนี้นะครับพอผมลงวิชาปุ๊บผมก็แทงเลยแทงปุ๊บเข้าเข้าปุ๊บเจ็บปุ๊บก็ลากสังขารไปเลย
อืม อืม นี่นะตามนี้นะพี่เอฟ
ใช่ครับ
พี่ เอฟ ซี เพราะว่าพี่เมาส์เนี่ยเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์เราก็ต้องฟังพี่เมาส์นะแต่ผมเชื่อพี่เมาส์นะ
ใช่
พี่ เอฟ ซี ว่าไงผมไม่รู้แต่ผมเชื่อนะครับ แต่คิดว่ามันไม่น่าจะกลับมาอีกแล้วแหละผมว่า
ใช่
นะพี่นะ หรือว่ามันไม่แน่ไม่นอนนะพี่
อันนี้เราก็ไม่มั่นใจนะครับว่ายังไง ถ้าอยากรู้เราต้องเดินมาเราแบบยังไงรอบหน้าเราต้องมาดูอีกรอบหนึ่งว่าอยู่ไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ก็คือไปแล้วนะครับถ้าอยู่ก็
อืม
เราก็ต้องไล่ให้ไปให้ได้เพราะ
แต่ผมว่ามันไงยังไงมันก็ไปว่ะพี่
ยังไง เพราะแบบยังไง
เพราะว่ามันเมื่อกี้คือมันโดนหนักเลยผมเตือนมันตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าให้เอาเด็กขึ้นมา
ใช่
ไม่เอาเด็กมามันไม่รอด
แล้วแบบยังไงอะ มันแบบมันทำมันทำร้ายทำร้ายแบบชาวบ้านหรือยังไงเงี้ย เราก็อย่าแบบ ยังไงบอกไม่ถูกนะครับ
อืมเข้าใจนะพี่
ไม่อยากให้มาทำร้ายแบบไม่อยากให้มารบกวนชาวบ้านนะครับ
อืม ครับ ก็ตามนี้นะ พี พี เอฟ ซี ก็โอเคนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งสังเกตกันดูอีกพักนึงถ้ามันไม่ออกมาเนี่ยก็คือมันไปแล้วใช่ไหมพี่แต่ถ้ามันยังออกมาเนี่ยคือมันยัง
ใช่ครับ
อยากกลับมาลองดีกับเรา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ตามนี้นะครับ พี พี เอฟ ซี ครับตามนี้เลยนะ พวกผมก็ต้องเชื่อพี่เมานะ เพราะว่าพี่เมาก็เป็นคนมาช่วยเหลือชาวบ้านนะก็ชาวบ้านแถวนี้ก็สนับสนุนเรามานะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็อยากให้เรามาช่วยเหลือทางนี้เหมือนกันนะ
แต่เราไม่อยากแบบยังไงไม่อยากเป็นบาปนะครับก็คือเรามาบอกมาบอกดีๆมาไล่ดีๆ
แต่มันไม่ฟังนะ
ใช่ครับ
มันยังมาจะเข้ามาทำร้ายเราอีก
ใช่ครับ
ก็เลยเกิดการต่อสู้กันเมื่อกี้พี่เมาก็ได้เอามีดหมอเนี่ยแทงเข้าที่ท้องมันไปหลายทีเหมือนกัน
ใช่
นะครับถ้า ก็ขออภัยจริงๆนะพี่ พี เอฟ ซี คือเราก็ต้อง อ่อช่วยเหลือ
ถ้าเราแบบเรายังไง เรามีความรุนแรงหรืออะไรเราก็ขอโทษขออภัยนะครับ
ครับผม
แต่มันเป็นความจำเป็นว่าเราแบบยังไงเราไล่ให้เขาไปแต่เขาไม่ไปเขาจะพยายามทำร้ายเรานะครับ
ครับ เข้าใจอันนี้ โอเคนะพี่ พี เอฟ ซี เดี๋ยวไงเรานั่งซุ่มกันดูอีกพักหนึ่งนะครับถ้ามีอะไรก็เราก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับผม แต่คิดว่ามันไม่มาแล้วใช่ไหมพี่
พี่คิดว่าไม่มาแล้วเพราะมันเจ็บหนักเมื่อไปไงไปรักษาตัวหรือปะไปออกนอกจากพื้นที่ไปแล้ว
ผมว่ามันน่าจะไปเลยว่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
เพราะว่าผมไม่เจอยายปอบมาค่อนข้างใน ระยะหนึ่งเลยนะตั้งแต่มันมาอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่เจอยายปอบอีกเลย
อ๋อครับ
พี่เจออีกไหมก็ไม่เจอเหมือนกัน
พี่ก็ไม่เจอนะแต่เจอแบบนานแล้ว นะ
คลิปเก่าใช่ไหมคลิปดองไว้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เป็นคลิปเก่าที่เจอ
ใช่ครับ
ก็ถ้าถ้ายังเจอในล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นคลิปเก่าๆนะครับ พี พี เอฟซี
ใช่ครับ
ครับ อืมอืมครับผมครับ โอเคเดี๋ยวไงเราลองนั่งซุ่มกันดูอีกพักหนึ่งถ้าไม่ออกมา ก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านกันใช่ไหมพี่เมา
ใช่ครับ
โอเคครับตามนี้ พี พี เอฟ ซี เราก็นั่งซุ่มไปพร้อมกัน ก็ พี พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่เจอมาแล้วเหมือนพี่เมาบอกว่ามันเนี่ยน่าจะหนีไปแล้วนะใช่ไหมพี่เมา
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ธูปเทียนของเราก็ครบกำหนดที่จะต้องกลับแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นี่ธูปเทียนเริ่มจะหมด ถึงเวลาเราต้องลากลับแล้วใช่ไหมพี่อันนี้เราก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางเดินทางกลับบ้านกันอีกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เห็นพี่เมาพูดมาอย่างนี้ก็โอเคมาพี่เมาทำพิธีกันเลยดีกว่า จะได้เดินทางกลับบ้าน
เขาขอแล้ว
โอเคนะครับอันนี้ก็ ขออนุญาตเดี๋ยวเราต้องเก็บไปเผาอีก
ใช่
ส่วนที่ทำพิธีที่ชั่วร้าย นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกัน นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้ปราบ ปอบชั่วหรือว่าปอบดำหรือว่า ปอบที่แปลงกายมาในรูปแบบ อื่นๆนะครับเราก็ได้ปราบเป็นเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตอนนี้ก็พวกผมเนี่ยจะขออนุญาตเก็บข้าวของเพื่อเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ พี่ เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวไงเราไว้เจอกันอีกทีนึงครับ ก็สวัสดี พี่ พี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เราเนี่ยเดินทางเก็บข้าวของกลับมาหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับส่วนน้องเฟิร์สก็นั่งกับเรานะครับพิธีเนี่ยก็เสร็จไปด้วยดีนะครับพี่พี
ใช่ครับ
เอฟ ซี
ก็คือผมก็คือไล่ไปแล้วนะครับ
ใช่ปราบได้สำเร็จนะครับใน อี พี นี้นะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับ ซึ่งอ่ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสซึ่งผมคิดเองนะครับ
ครับ
ผมกับพี่เมาส์เนี่ยได้คิดกันไว้ว่ามันเนี่ยน่าจะไม่กลับมาแล้วนะครับน่าจะออกไปจากหมู่บ้านนี้เลยหรืออาจจะไปอยู่ในป่า
ใช่ครับ
ที่อื่นสักที่หนึ่งนะครับพี่เพีย
คือไปไปรักษาตัวเว้ยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่นะครับ ก็โอเคครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้นะครับซึ่งใน อี พี นี้เราก็ได้ช่วยชาวบ้านเนี่ยสำเร็จนะครับ อ่าก็ฝากเป็นกำลังใจให้เรานะพี่เมาส์นะ
ครับ
และอย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เมาส์นะครับเมาส์เดินป่าล่าผีนะครับในเร็วๆนี้ก็อาจจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมทั้งสามคนเนี่ยก็ต้องขอลา
ครับ
พี่ พี เอฟ ซี เนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับจะได้มีกำลังใจเนี่ยในการทำคลิปนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงผมพี่เมาส์น้องเฟิร์สก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับ